สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้นที่ขึ้นเครื่องหมาย SP คืออะไรนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเครื่องหมาย SP แล้วก็หุ้นที่ถูกขึ้นเครื่องหมาย SP นะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างอะไรประมาณนี้สำหรับเครื่องหมาย SP นะครับก็ย่อมาจากคำว่า Suspension นะครับ ซึ่ง SP เนี่ยก็เป็นเครื่องหมายที่แสดงว่าห้ามซื้อขายหลักทรัพย์ที่จดทะเบียนเป็นเวลาชั่วคราวสำหรับหุ้นที่ขึ้นเครื่องหมาย SP นะครับในบางกรณีเนี่ยบริษัทจดทะเบียนเหล่านั้นนะครับมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นที่จะมีผลนะครับหรือว่าอาจจะมีผลต่อสิทธิประโยชน์ของผู้ที่ถือหุ้นเหล่านั้น ทางตลาดหลักทรัพย์นะครับก็จะมีการขึ้นเครื่องหมาย SP กับหุ้นเหล่านั้นบนกระดานนะครับเพื่อพักการซื้อขายเป็นเวลาชั่วคราว สำหรับหลักเกณฑ์ในการขึ้นเครื่องหมาย SP นะครับก็จะมีด้วยกันดังนี้ ข้อที่1นะครับมีข้อมูลหรือว่าข่าวสารที่สำคัญที่อาจส่งผลกระทบต่อสิทธิประโยชน์ของผู้ที่ถือหลักทรัพย์หรือว่าถือหุ้น หรือว่ามีผลกระทบต่อการตัดสินใจในการเข้าไปลงทุนนะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นเหล่านั้นนะครับโดยที่ทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยยังไม่ได้รับการรายงานจากบริษัทหรือว่ายังไม่ได้มีการตรวจสอบหรือว่าตรวจทานหรือว่าอยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงและรอคำชี้แจงจากบริษัทเหล่านั้นนะครับทางตลาดหลักทรัพย์ก็จะขึ้น SP เอาไว้ก่อน ข้อที่2นะครับก็คือภาวะการซื้อขายของหลักทรัพย์บริษัทใดบริษัทหนึ่งที่มีความน่าสงสัยว่าจะมีกลุ่มนักลงทุนนะครับที่ทราบข้อมูลข่าวสารที่สำคัญแล้วก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงของบริษัท ซึ่งทางตลาดนะครับก็จะมีการขึ้น SP เอาไว้ถ้าเกิดว่าเขามีเบาะแสหรือว่ามีข้อมูลเหล่านี้อยู่ ข้อที่3นะครับก็คือทางบริษัทหรือว่าหุ้นนั้นๆนะครับมีการร้องขอให้ตลาดหลักทรัพย์สั่งห้ามการซื้อขายหลักทรัพย์ของตนเองเป็นเวลาชั่วคราวเนื่องจากบริษัทอยู่ในระหว่างการรอการเปิดเผยข้อมูลหรือว่าข่าวสารที่สำคัญและตลาดหลักทรัพย์นะครับก็เห็นว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อมูลที่สำคัญด้วยเช่นกันนะครับทางตลาดหลักทรัพย์ก็จะมีการขึ้นเครื่องหมาย SP ให้ ข้อที่4นะครับก็คือบริษัทฝ่าฝืนหรือละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ข้อบังคับระเบียบประกาศคำสั่งมติคณะกรรมการข้อตกลงตลอดจนหนังสือเวียนที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนดให้บริษัทปฏิบัติตาม ข้อที่5นะครับก็คือบริษัทไม่นำส่งงบผลประกอบการให้ตลาดหลักทรัพย์ภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ ข้อที่ 6 หลักทรัพย์อยู่ระหว่างการพิจารณาเพิกถอนหรืออยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานภาพเพื่อให้พ้นจากสถานภาพการถูกเพิกถอน ข้อที่ 7 หลักทรัพย์จะครบกำหนดเวลาในการไถ่ถอนหรือแปลงสภาพหรือการใช้สิทธิ์หรือการขายคืนข้อนี้ก็จะเป็นในเรื่องของพวก Warrant หรือว่า DW อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ 8 ก็คือมีเหตุการณ์ที่อาจส่งผลกระทบร้ายแรงต่อตัวหุ้นหรือว่าบริษัทเหล่านั้น โดยปกติแล้วนะครับตามที่ผมเห็นนะบริษัทไหนที่มีการขึ้น SP เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่ค่อนข้างไม่ค่อยน่าสนใจนะครับคือส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นบริษัทที่ไม่นำส่งงบบ้างอะไรประมาณนี้หรือว่าอยู่ในระหว่างการที่จะถูกเพิกถอนการเป็นบริษัทหลักทรัพย์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะเข้าไปลงทุนหรือว่าเข้าไปเทรดกับหุ้นแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยง เสี่ยงจากการที่เราจะถูกฟีดเงินไปไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นการที่เราไปเห็นหุ้นที่มีการขึ้น SP หรือว่ามีข่าวว่าจะขึ้น SP เนี่ยก็พยายามเลี่ยงๆไว้ก็น่าจะดีกว่านะครับ สำหรับกรณีที่บริษัทไม่เปิดเผยข้อมูลสำคัญไม่ส่งงบการเงินหรือว่าผู้ตรวจสอบบัญชีแสดงความเห็นว่างบการเงินเหล่านั้นไม่ถูกต้อง ทางตลาดหลักทรัพย์นะครับก็จะมีการขึ้น SP เป็นเวลา 3 เดือนแล้วก็จะเปิดให้มีการซื้อขายอีก 1 เดือนนะครับแล้วก็จะติดเครื่องหมาย NC ก่อนที่จะมีการขึ้น SP อีกครั้งจนกว่าบริษัทจะมีการแก้ไขข้อมูลเหล่านั้นจนถูกต้องครบถ้วนนั่นเอง ส่วนกรณีที่2นะครับมันก็จะเกี่ยวเนื่องกับกรณีแรกสมมุติว่ากรณีแรกนะครับมีการขึ้นเครื่องหมาย SP 3 เดือนแล้วก็เปิดให้มีการซื้อขายอีก 1 เดือนหลังจากนั้นก็ขึ้นเครื่องหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับจนบริษัทไม่สามารถที่จะแก้ไขข้อมูลให้ครบถ้วนได้ทางตลาดหลักทรัพย์นะครับก็จะมีการเพิกถอนบริษัทจดทะเบียนเหล่านั้นออกจากตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะครับซึ่งก่อนที่เขาจะมีการเพิกถอนเนี่ยเขาจะให้มีการซื้อขายได้อีก7วันนะครับ7วันทำการ และเมื่อซื้อขายครบ7วันทำการเรียบร้อยแล้วนะครับทางตลาดหลักทรัพย์ก็จะมีการเพิกถอนบริษัทจดทะเบียนเหล่านั้นซึ่งก็หมายความว่าบริษัทจดทะเบียนเหล่านั้นก็จะไม่สามารถเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้อีกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของกรณีของบริษัทที่มีปัญหาในเรื่องของงบการเงินก็ดีหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของ งบผลประกอบการอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งกรณีที่เราน่าจะได้เห็นกันนะครับก็น่าจะเป็นในส่วนของหุ้นการบินไทยนะครับหรือว่าหุ้นไทย แล้วก็หุ้นบางกอกโพสต์นะครับ หรือว่าหุ้นโพสต์นั่นเองนะ ที่ผมเคยทำเป็นคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลจากเหล่านี้ดูแล้วกันนะ จากหุ้นเหล่านี้นะครับ เข้าใจว่าเขาให้มีการเปิดซื้อขายอีก 1 เดือนแล้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นในส่วนของกรณีแรกนะครับ อ่ะ ก็ลองไปดูแล้วกันนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ มาประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ